ทำไมถึงหน้าเหมือนกันขนาดนั้นทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับ วันนี้ lakoi Play ขอเสนอ 10 คู่ตัวละครหน้าเหมือนจนนึกว่าเป็นญาติกัน แต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาจัดอันดับอะไร แต่เราจะมารวบรวมตัวละครที่หน้าคล้ายๆกันในเกม Genshin Impact มาไว้ในคลิปนี้นะครับ พร้อมกับตั้งคำถามให้ทุกคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมตัวละคร 2 ตัวคู่ที่เรา list มาตรงนี้เนี่ยหน้าถึงเหมือนกันขนาดนั้นนะครับ <laughs> บอกเลยว่าคลิปนี้จะกระตุกต่อมสงสัยของหลายๆคนใน Genshin Impact ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปกึ่งๆและสาระที่แบบ เอ๊ะ รู้ไปทำไมแต่รู้ไปก็สนุกดีในเกม Genshin Impact นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายฝากไปพบกับผู้สนับสนุนของช่องเรากันสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม โอเค ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Richman Shop สปอนเซอร์ที่อยู่กับช่องเรามาอย่างยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้บริการเติมเพชรที่ Richman Shop ได้กันเต็มที่เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับที่คู่แรกครับ คู่นี้เนี่ยผมมั่นใจว่ามีคนคิดนะว่าทำไมมันถึงหน้าเหมือนกันขนาดนี้ ก็คือ Kazuha กับ aether นะครับ ความเหมือนของตัวละครนี้เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าคล้ายกันสุดๆ ถึงทรงผมสีผมสีตาอาจจะไม่คล้ายมาก แต่รูปร่างหน้าตาบอกเลยว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ถ้าสลับสีผมกันเนี่ยบอกเลยว่าแยกยากอย่างแน่นอนนะครับ ลองนึกถึงตัวละครหลักผมสีขาวๆดูนะครับ โอ้โหเหมือนมากนะครับ ตอนที่ Kazuha โผล่เข้ามาในเกมใหม่ๆเนี่ย หลายคนก็พากันล้อเลียนเลยครับว่าเนี่ยมัน aether ชัดๆ จนเกิดเป็นมีมมากมายเลยทีเดียว และผมเดาว่านั่นแหละคือหนึ่งในสาเหตุที่ตู้ Kazuha ในครั้งแรกที่มาเนี่ยขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะหน้าเหมือน aether เกินไปแล้ว aether เนี่ยไม่เก่งเลยนะตัวละครหลักเกม Genshin Impact นี่เป็นอะไรที่โคตรแห่งความไม่เก่งเลยนะครับหมายถึงความสามารถในการเล่นนะ แต่ว่าความสามารถในเนื้อเรื่องเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่น่าจะธรรมดาสักเท่าไหร่ ใช้ดาบหนึ่งดาวสู้บอสมาแล้วนับตัวไม่ถ้วนนะฮะพูดถึงสีผมสีตาเนี่ยก็มีอีกหนึ่งคู่ครับที่ตัวละครหลัก aether และ lumine เนี่ยคล้ายมากๆก็คือ Kaveh นั่นเองครับจะเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องที่พลัดพรากจากอะไรก็ว่าได้นะครับเพราะ Kaveh เนี่ยถึงจะเป็นตัวละครที่ออกไปไม่นานนะแต่ก็มีคนสังเกตว่าทำไมเอ๊ะสีผมสีตาคล้ายกันมากๆเลยชนิดที่ว่าถ้าจับเอา3คนเนี่ยมายืนใกล้ๆกันเนี่ยหมายถึงตัวละครหลัก aether lumine และ Kaveh เนี่ยมายืนพร้อมกัน3คนเนี่ยหลายคนอาจจะคิดได้เลยว่าเป็นพี่น้อง3กันหรือเปล่านะครับ <laughs> มีความเกี่ยวข้องอะไรกันไหมนะครับแต่ในเรื่องของเกมจริงๆแล้วเนี่ย3คนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือดเลยเป็นญาติอะไรกันเลยนะครับ aether กับ Kaveh เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันแน่นอน และ aether กับ lumine เนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าเป็นอะไรกันนะครับผมโอ้โหพูดถึงเรื่องนี้แบบคือมันผมว่ามันนานเกินไปหน่อยนะกว่าเนื้อเรื่อง patch ใหม่จะมานะฮะ คู่ที่3นะครับก็คือ Cyno และ Razor นะครับความเหมือนของสองคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาสีตาสีผมแต่รวมถึงทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ vision ไฟฟ้าเหมือนกันแม้แต่ skill เนี่ยก็คล้ายๆกันอีกนะครับ skill ของ Razor เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนโหมดโดยมีร่างวิญญาณของหมาป่ามาช่วยโจมตีและ skill ธาตุก็เป็นการใช้กรงเล็บทุบพื้นของ Cyno เหมือนกันเป๊ะเลยก็คือกด burst แปลงร่างเปลี่ยนโหมดเหมือนกันนะครับก็คือสวมหน้ากากคล้ายๆกับสุนัขแทนแล้วก็เอาเล็บข่วนก็คล้ายๆกันอีก skill ก็คล้ายด้วยคือแม้แต่กด E ยังคล้ายกันเลยอะตอนนี้ Cyno ออกมาใหม่ๆแล้วคนได้เห็น gameplay หลายคนก็บอกว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านี่มัน Razor เวอร์ชันอัปเกรดชัดๆนะครับคือการออกแบบเนี่ยคล้ายกันมากเอ๊ะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนล้อว่า Cyno เป็น Razor 5ดาวตอนที่ถูกปล่อยออกมานะ <laughs> คือถึง skill จะคล้ายกันแต่ Razor เนี่ยมันออกไปทางในเมกายภาพมากกว่านะตัวคูณไฟฟ้าไม่ได้เยอะเนอะแต่ Cyno เนี่ยคือเป็นไฟฟ้า pure ๆเลยนั่นเองนะฮะ ไปที่คู่ที่4ครับก็คือ Dehya และ Xinyan นะครับสองตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ออกแบบมาคล้ายกันสุดๆไม่ว่าจะเป็นสีผิวที่คล้ำๆหน่อยทรงผมสีผมหรือแม้แต่ธาตุ vision ก็เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งโทนของเสื้อผ้า2ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสีดำกับแดงเป็นสีเด่นๆเหมือนกันก็ยิ่งทำให้เหมือนเข้าไปอีกเอามาวางคู่กันเนี่ยโอ้โหนั่นแหละพี่น้องกันอีกแล้วนะครับส่วนนิสัยเนี่ยก็เป็นคนที่จริงจังดูแล้วมีความเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันอีกนะครับบอกว่าพี่แท้ๆน้องแท้ๆกันเนี่ยยังเชื่อเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอถ้าใครจำได้ในเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยในกิจกรรมบทกวีคิมหันกับการเดินทางณทะเลแสนไกลตอนที่ตัวละครแต่ละตัวในกิจกรรมนั้นมีเกาะของตัวเองถ้าใครจำไม่ได้นะตอนนั้นมันจะมี Kazuha มีโมนามีฟิชเชอร์มี Xinyan นะกิจกรรมเนี่ยมันจะมี cutscene ของ Xinyan อยู่ด้วยแล้วเราเนี่ยจะเห็น Xinyan ปล่อยผมออกมาใน cutscene ตอนนั้นเท่านั้นนะครับแล้วพอเอา cutscene นั้นนะย้อนกลับมาดูอีกรอบเนี่ยเหมือน Dehya สุดๆไปเลยนะครับคู่นี้ก็โดนเล่นมีมแซวความน่าเหมือนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไปต่อคู่ที่5ครับก็คือ Thoma กับ Childe ครับสองหนุ่มหัวส้มกับหัวเหลืองความเหมือนของสองคนนี้เนี่ยก็คือรูปร่างหน้าตาเหมือนกันจนชนิดที่ว่าถ้าลองสลับสีผมกับชุดกันดูเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะแยกยากพอสมควรแถมในเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยก็แอบมีความคล้ายอยู่เล็กน้อยตรงที่ Thoma ก็เหมือนเป็นคนรับใช้กับอายาโตะคอยซื้อของนู่นนั่นนี่ให้ส่วน Childe เนี่ยตอนอยู่ริเว่เนี่ยเป็นกระเป๋าตังค์ให้จงหลีเหมือนกันคอยออกตังค์ซื้อนู่นนี่ให้เหมือนกันนะครับ <laughs> ดูไปดูมาก็มีความคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะสำหรับ2ตัวละครนี้นะครับ คู่ที่ 6 ของเรานะครับก็คือหมอไปนะครับ Baizhu และ Sucrose ครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยสังเกตว่า2คนนี้มีหน้าตาที่เหมือนกันมากๆจนหลายคนคิดว่านี่มันพ่อลูกกันชัดๆไม่ว่าจะเป็นสีผมนะเขียวอ่อนๆเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสีตาการใส่แว่นตานะครับหรือแม้แต่ mood and tone นะครับก็เหมือนกันสุดๆไปเลยนิสัยยังชอบทำการทดลองเหมือนกันอีกครับก็คือ Sucrose เนี่ยชอบทดลองพวกการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มีอยู่ส่วนหมอ Baizhu ครับก็ทดลองเกี่ยวกับยาอมตะซึ่งก็เกี่ยวกับชีวิตเหมือนกัน คือถ้าจับเอาสองคนนี้มายืนคู่กันแล้วให้คนที่ยังไม่เคยเล่นเกนชินมาทายว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันเนี่ย เชื่อเลยว่าต้องมีคนคิดว่าเป็นญาติกันอย่างแน่นอนนะครับ เอาจริงหมอไปก็เหมือนพ่อ Sucrose เลยนะบางทีนะ <laughs> ไปต่อกันเลยดีกว่าที่คู่ที่7ครับก็คือ Pantalone และ Baizhu นะคู่นี้ผมบอกเลยว่าคล้ายจริงนะครับตอนผมเห็น cutscene นะครับคือรูปร่างหน้าตาทรงผมแว่นตาคล้ายกันหมด น่าจะต่างอย่างเดียวคือสีผมนะ Pantalone เนี่ยเป็นนักทำธุรกิจที่ทำเก่งมากๆครับ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของฟาตุยที่ถูกเปิดมาในคลิปนั่นเองนะครับ คือเอาจริงแค่ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนคิดว่าเป็นหมอไปแล้วนะครับ <laughs> เอาจริงแล้วหมอไปเนี่ยก็ทำธุรกิจเก่งมากเหมือนกันด้วยนะครับ และความเหมือนนี้ทำให้หลายคนเข้าใจว่า Pantalone อาจจะเป็นหมอไปจริง ๆก็ได้นะครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าหมอ Baizhu เนี่ยยังมีความลับมากมายที่เรายังไม่รู้ หรืออาจจะเป็นญาติกัน หรืออาจจะเป็นคนหน้าเหมือนเฉยๆก็ได้ ซึ่งก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ คู่ที่ 8 อันนี้ก็พิเศษนิดนึงก็คือ Xingqiu กับ Yelan นะครับ เป็นตัวละครที่ skill เหมือนกันสุดๆไปเลยนะครับ ตอนข้อมูลของ Yelan ถูกปล่อยออกมาครั้งแรกเนี่ย หลายคนก็เริ่มสังเกตว่า เอ๊ะสองคนนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นพี่น้องกันหรือญาติห่างกันก็ได้ เหมือนกับคู่ของเฉินเหอกับชงหยุนที่เขาเป็นญาติกันนะแต่พอตัวละครและเนื้อเรื่องถูกปล่อยออกมาในเกมจริงเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างนั้น ก็คือสองคนนี้ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกันเลยนะครับ พี่น้องก็ไม่ใช่ญาติก็ไม่ใช่ แต่การออกแบบโทนสีก็คล้ายกันอาจจะเป็นเพราะเป็นตัวธาตุน้ำอะเนอะทรงผมก็มีความคล้าย skill ตัวละครนี่ไม่ต้องพูดถึงคล้ายสุดๆ แต่ก็นะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันซะงั้นนะครับ และตัวละครคู่ที่ 9 ของเราในคลิปนี้ครับก็คือแดนสเลฟและฟิเชลครับเรียกได้ว่าคู่นี้หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง แต่ว่าลองเอามายืนข้างๆกันดูครับ การดีไซน์ตัวละคร mood and tone สีผมชุด และผ้าปิดตาครับ คือออกแบบมาได้คล้ายกันมากๆ แถมยังเป็นตัวละครที่ชอบทำตัวลึกลับ แอบเบียวนิดๆเหมือนกันด้วย ตอนพี่แดนสเลฟออกมาครั้งแรกในเกมหลายคนก็เข้าใจว่านี่มันพี่ชายฟิเชลหรือเปล่าทำไมดูโทนๆแล้วเนี่ยมันคล้ายกัน ก็คือนั่นแหละถ้าจับเอามายืนคู่กันเนี่ยพี่ชายกับน้องสาวชัดๆไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าความคล้ายของสองคนนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า ส่วนตัวผมเนี่ยเดาไม่เกี่ยวนะและเนื้อเรื่องของเดนสเลฟเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาน้อยเหลือเกินแถมตอนนี้เนี่ยโอ้โหพี่แกเล่นพักบทยาวไปเลย หายไปยาวมากเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า2คนนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับและมาถึงคู่ที่ 10 คู่สุดท้ายท้ายสุดพูดถึงคนหน้าเหมือนทั้งทีเนี่ยไม่พูดถึง2คนนี้ไม่ได้ก็คือยูล่าและอาเลชิโนนั่นเองบอกเลยว่า2คนนี้เนี่ยหน้าเหมือนกันสุดๆชนิดที่เรียกได้ว่าแทบจะก๊อปวางเลยทีเดียวนะครับว่าจะเป็นทรงผมหน้าตาเหมือนกันไปหมดจนเกิดเป็นมีมากมายเลยทีเดียวเกี่ยวกับ2คนนี้ส่วนตัวเนี่ยผมเดาเลยว่า2คนนี้มีความเกี่ยวข้องกันแน่นอนนะครับมันเหมือนเกินไปนะครับนิสัยก็ดูคล้ายกันด้วยนะก็คือปากร้ายดูจริงจังแล้วคนเข้าใจว่าเป็นยูล่าด้วยซ้ำนะครับแต่มีอันนึงที่ต่างกันคือตัวในตานะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยก็มีคนตั้งสมมติฐานแบบจริงจังกันเลยทีเดียวว่าอาเลชิโนเนี่ยอาจจะเป็นพี่น้องของยูล่าที่ออกจากตระกูลไปก็เป็นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื้อเรื่องในเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ยังไม่มีส่วนไหนบอกว่า2คนนี้เกี่ยวข้องอะไรกันนะยูล่าเนี่ยก็เป็นลูกหลานของตระกูลลอเรนซ์ที่อยู่ที่เมืองมอนสเตดส่วนเลชิโน่เนี่ยตอนนี้เรารู้แค่ว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารของฟาตุยและก็เป็นเจ้าของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่อยู่ที่เชตนายานะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นแค่คนหน้าเหมือนเฉยๆก็เป็นได้แต่ส่วนตัวเลยนะผมว่าไม่นะ <laughs> ซึ่งก็ต้องรอดูเนื้อเรื่องภายในเกมต่อไปนั่นเองนะเพราะยิ่งล่าสุดเนี่ยยูล่ากำลังจะกลับมาในเกมนี้แล้วด้วยนะโอ้โหเราต้องได้ข่าวคราวเกี่ยวกับอาเลชิโน่แน่ๆและนี่ก็คือ 10 คู่ตัวละครหน้าเหมือนจนนึกว่าเป็นญาติกันในเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับมีใครให้คู่อื่นอีกไหมนะครับคอมเมนต์มาหน่อยว่ามีใครให้คู่อื่นอีกไหมคิดว่าคู่ไหนหน้าคล้ายกันอีกนะครับหรือคิดว่าคู่ไหนเนี่ยได้แชมป์ความเหมือนในบรรดา 10 คู่นี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบถึงตอนนี้และอยากดู topic ไหนอีกของเกม Genshin Impact หรือ Honkai Star Rail นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้เต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนอีกครั้งแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่อง lakoi Play นะครับทุกคนบ๊ายบาย